สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราเจอกันสัปดาห์ที่สิบห้า หน่วยอาชีพในฝันนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องสถานที่สำคัญนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องสถานที่สำคัญ เรามาดูซิว่า ห้าวันเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะคะ เรามาดูสาระทั้งห้าวันนะคะ วันที่หนึ่งเราเรียนเรื่องสถานที่สำคัญนะคะ วันที่สองเราเรียนเรื่องอาชีพ วันที่สามเราเรียนเกี่ยวกับหน้าที่ วันที่สี่เราเรียนการให้ความร่วมมือนะคะ วันที่ห้าเราเรียนเกี่ยวกับการดูแลสิ่งแวดล้อม ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ เราคุณครูมีเพลงมาให้เด็กๆได้ฟังนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันนะคะ
บ้านของฉันน่าอยู่ ในหมู่บ้านแสนสุขสันต์ ด้านซ้ายหมู่บ้านมีวัด ถัดไปเป็นโรงพยาบาล ด้านขวาหมู่บ้านมีตลาด ถัดไปเป็นโรงเรียน เด็กๆก็ขยันอ่านเขียน ไปโรงเรียนกันทุกวัน บ้านของฉันน่าอยู่ ในหมู่บ้านแสนสุขสันต์ ด้านหน้ามีร้านสะดวกซื้อ ถัดไปเป็นธนาคาร ด้านหลังเป็นสวนดอกไม้ ถัดไปเป็นสถานีตำรวจ ช่วยตรวจจับคนร้าย ให้ทุกคนได้ปลอดภัย
อ่า นักเรียนเห็นไหมคะ ฟังเพลงจบแล้ว นักเรียนเห็นสถานที่อะไรบ้างคะ อ่า มาดูที่ว่าสถานที่แรกคืออะไรคะ สถานที่แรกคือบ้านใช่คะ อ่า สถานที่บ้านบ้านเป็นสถานที่สำคัญนะคะ อ่า เป็นที่อยู่อาศัยใช่ไหมคะ ให้ความปลอดภัยนะคะ อ่า ภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ อ่า house บ้านใช่ไหมคะต่อไปสถานที่ต่อไปนะคะ สถานที่สำคัญต่อไปอะไรคะอ่าวัดใช่ไหมคะ วัดภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ แม่เชื่อวัดใช่ไหมคะอ่าวัดเป็นอะไรคะ เป็นสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งนะคะ เป็นสถานที่สำคัญของชาวพุทธนะคะอ่าเป็นสถานที่ให้แหล่งยึดเหนี่ยวจิตใจแก่เราสถานที่ต่อไปเป็นสถานที่อะไรคะดู อะไรเอ่ยโรงอะไรคะโรงพยาบาลนะคะโรงพยาบาลก็เป็นสถานที่ที่ให้ความสำคัญกับเรานะคะคอยให้บริการนะคะรักษาผู้ป่วยอ่าและที่สำคัญนะคะเป็นสถานที่ให้คำปรึกษาด้านจิตใจด้วยนะอ่าอ่าด้านสุขภาพด้วยใช่ไหมคะภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ hos อะไรคะ hospital ใช่ไหมคะ hospital ใช่ไหมคะโรงพยาบาลอ่าต่อไปมาดูสถานที่ที่สำคัญอีกเป็นอะไรนะคะดูซิอะไรเอ่ยสถานที่สำคัญต่อไปคือตลาดตลาดก็เป็นสถานที่สำคัญเหมือนกันนะคะเป็นสถานที่เราไปอะไรคะไปจับจ่ายซื้อของอาหารใช่ไหมคะถ้าไม่มีตลาดก็ไม่ก็ไม่ได้ใช่ไหมคะเราก็ไม่มีอาหารทานตลาดก็เป็นสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งภาษาอังกฤษว่ายังไงคะตลาด market ตลาดใช่ไหมคะอ่าต่อไปมาดูสถานที่ที่สำคัญอีกต่อไป อะไรคะนี่ โรงเรียน โรงเรียนก็เป็นสถานที่สำคัญนะคะเป็นสถานที่ไว้ให้เด็กๆมาศึกษาเล่าเรียนหาความรู้ใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นสถานที่สำคัญนะคะอ่าภาษาอังกฤษว่ายังไงโรงเรียน school นะคะโรงเรียนนะคะต่อไปสถานที่ที่สำคัญต่อไปนะคะอะไรคะนี่อันนี้สำคัญมากเลยถ้าไม่มีนะคะอ่าเราจะได้เก็บเงินนะคะคือธนาคารภาษาอังกฤษว่ายังไงคะแบงค์นะคะแบงค์ธนาคารอันนี้ก็เป็นสถานที่สำคัญในในอาชีพของเรานะคะที่เราอยากเป็นใช่ไหมคะต่อไปสถานที่ต่อไปอะไรเอ่ยวิอะไรคะเด็กๆอ่าสถานีตำรวจใช่ไหมคะสถานีตำรวจก็มีความสำคัญใช่ไหมคะอ่ามีไว้บริการตำรวจอ่าร้องเรียนเรื่องทุกข์ต่างๆต่างๆของประชาชนนะคะอ่าสถานีตำรวจภาษาอังกฤษว่ายังไง police station ใช่ไหมคะอ่า police station สถานีตำรวจใช่ไหมคะเห็นไหมคะว่าสถานที่ที่สำคัญต่างๆที่คุณครูมาให้ก็ดูวันนี้นะคะเห็นอ่าเป็นสถานที่ที่อยู่ใกล้ตัวเราทั้งนั้นเลยนะคะต่อไปเรามาดูพระวาจาวันนี้นะคะคุณค่าพระวรสารในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องอะไรคุณค่าพระวรสารวันนี้เกี่ยวกับความรักนะคะวันนี้เราอยู่ใกล้ใครอย่าลืมนะคะมอบความรักให้กับคนที่อยู่ใกล้เรานะคะเป็นเป็นต้นผู้ที่อยู่ในครอบครัวของเราและรู้จักกตัญญูรู้คุณนะคะคนไหนมีบุญคุณกับเราอย่าลืมนะคะตอบแทนนะคะเด็กๆต้องรู้คุณนะคะวันนี้คุณครูขอจบคลิปวิดีโอ เพียงลงเพียงเท่านี้นะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเด็กๆคอยติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ